สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณครูชื่อว่าคุณครูวารีสนอพินค่ะ หรือว่าคุณครูวุ้นเส้นนั่นเอง วันนี้นะคะ คุณครูก็มีอะไรจะมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับในการขายสินค้าออนไลน์นั่นเองค่ะ ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับของครูในการขายสินค้าออนไลน์นั้น มีอะไรบ้างถ้าใครอยากรู้กดหนึ่งมารัว ข้อแรกนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับของครูนั้นก็คือ ประเมินว่าตัวเองชอบอะไร ข้อแรกนี้นะคะ ต้องประเมินก่อนว่าสิ่งที่ตัวเองชอบนั้นคืออะไร อย่างเช่น ชอบขายเสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า หรือชอบแชร์ประสบการณ์ หรือชอบรีวิวสินค้าต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นตัวประเมินว่าเราชอบอะไรนะคะ ถ้าเราชอบกระเป๋าหรือว่าชอบรองเท้า เราก็จะรู้ว่าสินค้านั้นดีอย่างไร สวยอย่างไร และจะสามารถรีวิวและบอกลูกค้าได้นั่นเองนะคะ สิ่งนี้จะทำให้เกิดการเชื่อถือนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 นั่นก็คือ สร้างตัวตนให้คนจดจำ สร้างตัวตนให้คนจดจำอย่างไร ก็คือการโพสต์ขายใน Facebook Instagram หรือว่า TikTok หรืออาจจะเป็นช่องทาง Shopee Lazada ก็ได้ สร้างให้ลูกค้าหรือว่าคนทั่วไปนั้นรู้ว่าเราขายสินค้าอะไร เราต้องการนำเสนอสินค้าอะไรให้กับลูกค้า สิ่งเหล่านี้จะเป็นการสร้างตัวตนให้ลูกค้าจดจำและ นำไปเกิดการซื้อสินค้านั่นเอง หรือถ้าสมมุติว่าเราขายกระเป๋า ถ้าเราขายกระเป๋า เรามีชื่อร้าน เราสร้างตัวตนให้ลูกค้าจดจำอยู่ตลอดเวลา ลูกค้าก็จะสามารถกลับมาซื้อซ้ำได้อีกนั่นเอง 2 ข้อผ่านไปแล้ว ต่อมาข้อที่ 3 นั่นก็คือต้องรู้จักว่าสินค้าที่จะขายนั้นคืออะไร สินค้าอย่างที่ครูบอกไปแล้วว่า เราต้องรู้จักตัวตนตัวเอง ถ้าครูชอบ กระเป๋า ครูก็อยากจะขายกระเป๋า การขายกระเป๋านั้น ครูก็จะสามารถบอกลูกค้าได้ว่า กระเป๋าใบนี้ดีอย่างไร เป็นลักษณะแบบไหน และ สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เราจะสามารถบอกถึงประโยชน์ และก็สามารถแนะนำลูกค้าได้นั่นเอง เราสามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าอยากจะไปเดินแฟชั่น สวยๆ งามๆ เราก็สามารถแนะนำลูกค้าได้นั่นเอง สิ่งนี้แหละจะเป็นการทำประโยชน์ให้กับลูกค้ามากที่สุด และก็ตอบสนองสำหรับลูกค้ามากที่สุด และจะช่วยให้เราขายสินค้าได้ดีมากขึ้นนั่นเอง ข้อที่ 4 นั่นก็คือเริ่มเท่าที่ตัวเองไหว การสต็อกสินค้านะคะ เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ ในการเริ่มต้นขายสินค้าออนไลน์นะคะ เราอาจจะเริ่มสต็อกสินค้าหรือว่าลงทุนเพียงเล็ก ๆ น้อยๆนะคะ เพื่อให้เราเนี่ย สามารถลงทุนเท่าที่ตัวเองไหว หรือว่าสต็อกสินค้าเท่าที่ตัวเองไหว ไม่ลำบากตัวเองแล้วก็ลำบากผู้อื่นนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 นั่นก็คือ หัดเป็นคนขี้อวด หัดเป็นคนขี้อวดอย่างไร การอวดสินค้า การอวดสต็อก การอวดรีวิว หรือว่าการอวดออเดอร์ อันนี้จะสามารถสร้างความมั่นใจให้กับทางร้านเรามากขึ้นนะคะ หรืออาจจะสร้างในเรื่องของความเชื่อถือสำหรับลูกค้านะคะว่าร้านเราขายสินค้าดีอย่างไร ขายสินค้ามากเพียงใด หรือว่าขายสินค้าเนี่ยยอดเยี่ยมเท่าไหร่นะคะ ข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ และมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ในเรื่องของการเก็บเงิน การแบ่งเงินยังไงให้รวยขึ้น ในเรื่องของการเก็บเงินหรือการแบ่งเงินยังไงให้รวยขึ้นเนี่ยนะคะ โดยที่เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป หรือว่าค่อยๆสต็อก หรือค่อยเก็บทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยจะสามารถแบ่งสัดส่วนในเรื่องของการเก็บเงิน หรือการแบ่งเงินไปสต็อกสินค้า หรือการขายสินค้านั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเทคนิคเคล็ดไม่ลับของคุณครูวุ้นเส้นในเรื่องของการขายสินค้าออนไลน์นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะครูวุ้นเส้นก็ขอฝากแผนกวิชาธุรกิจค้าปลีก วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีนะคะ ใครที่สนใจสามารถมาสมัครได้ที่นี่เลยนะคะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี และได้พบกับคุณครูวุ้นเส้นแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย